อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับขณะนี้อาจารย์ชาติอาจารย์เคนะครับจะได้นำพาพวกเราทุกคนทุกท่านครับมาร่วมกันทำบุญครับตั้งจิตอุทิศบุญกุศลถวายร่วมกันและถวายปัจจัยณสถานที่แห่งนี้ครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่พระอุโบสถวัดสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้อาจารย์ชัชอาจารย์เข้ขอเป็นตัวแทนพี่ๆนะคะในการร่วมบุญนะคะกับทางวัดนะร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟ500 บาทค่ะนะคะก่อนที่เราจะไปทำบุญกันเดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมกันก่อนถ้าพี่ๆพร้อมแล้วเราจะมาขอให้งานดีเงินดีครอบครัวดีความรักดีความสุขดีพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขอส่งบุญบารมีที่เคยสร้างเป็นเส้นทางนำบุญอุทิศให้ถึงผู้ร่วมจิตอุทิศไป อยู่หน้าเฟซของใครจงมั่งมีกดถูกใจขอให้มีแต่คนรักให้ประจักษ์ดวงจิตอันสดใส หากกดแชร์ให้บุญนำพาไป สู่ดวงใจของผู้ที่เมตตา ร่วมพิมพ์คำมงคลว่าสาธุ ขอบรรลุเป้าหมายดั่งใจหวังให้ผลบุญส่งผลให้โด่งดัง ให้ท่านมีสตางค์ดั่งตั้งใจ ขอบุญนี้จงส่งผลกุศลช่วย ให้ท่านรวยเมตตาพาสดใส ให้มั่งมีเงินทองเพิ่มพูนไป ให้ท่านได้ดังที่ท่านตั้งจิตเทินสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
500 บาทนี้นะคะขอให้พี่ๆมีการงานที่ดีการเงินที่ดีชีวิตครอบครัวดีความรักดีความสุขดี หวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
บุญนี้สำเร็จแล้วครับอาจารย์ชาติอาจารย์เคนะครับขออานิสงส์ผลบุญครับจงส่งผลส่งผ่านส่งแผ่ไปยังทุกคนทุกท่านให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้นเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอาจารย์เข้ขออำนวยอวยพรพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะให้มีการงานที่ดีการเงินที่ดีชีวิตครอบครัวความรักดีความสุขดีสุขภาพแข็งแรงนะคะบุญใดก็ตามที่เป็นบุญที่ดีในวันนี้ขอจงเป็นบุญที่ดีนะคะแฟนเพจขออะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการค่ะขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมเราทั้งสองคนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ